เดี๋ยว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 
วันนี้ ทำไมฮะ
เราต้องเลือกแล้วล่ะว่ารักว่าใครสีอะไรนะครับป๊อปสีชมพูเลย
ผมเลือกสีเขียวก่อนแล้วกัน
โอ้โห
ผมเป็นกลาง
ผมเอาสีน้ำเงิน
โอเค สีชมพูก็ได้วะ
นี่ผู้ชายโรแมนติกไง
เอ อ เข้ากับอัลบั้มนั้นโรแมนติกรุดนะ
เข้ากับเสื้อด้วย
เออ
เออ
แต่กี้นี้พูดถึงเรื่องอ่าก็ยืนปีนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่า เราก็กลัวนะครับเพราะเราเป็นผู้ชายนะครับ
อืมกลัวอะไรฮะ
คือเรากลัวอะไรรู้ไหมเราไม่ได้กลัวเราไม่มีที่นั่งนะครับ
กลัวอะไร
เรากลัวเรานั่งทับมากกว่า
อ๋อ
พี่ครับเมื่อกี้ที่แต่ละคนนี่เขาก็หุ่นดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ไง
ครับ
แต่น้ำหนักนี่แบบพอดีพอดีกันเลยนะ
ไม่รู้สึกว่ามันมีสเปซมากไปป่ะตรงเนี้ย
เออ
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยไหมครับ
อยากเข้ามาใกล้กันอีกไหมฮะ
เข้ามาใกล้ชิดใกล้ชิดได้ โอ้นั่นน่ะตรงนั้นน่ะโต๊ะกลางน่ะ
รู้สึกรู้สึกเหมือน
เหมือนไม่ค่อยกล้าเนาะ
ศิลปินศิลปินนะครับไม่ใช่ยาเสพติด
เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวโต๊ะกลางน่ะ
ไม่ต้องห่างหายกันไปนะครับ
ครับผม
ครับพวกเราฉีดยามาแล้วนะครับไม่ต้องห่วง
ครับนะพวกเรากัดนิดหน่อยแต่ไม่ดุมากอืม
ฮะ วันนี้เนี่ยเราก็มีเพลงที่เราทั้งเตรียมมาร้องแล้วก็ไม่ได้เตรียมมาร้องด้วย
ครับโอ้เอาแล้วไง
นะฮะ
ที่
นี่นี่นี่ผมผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะครับ
ฮะ
มีมีเสื่อพื้นหมอนใบนะครับมา
เป็นกันเองมากเลยนะ
เดี๋ยวแจกข้าวปลาอาหารก่อน
อันนี้คืออะไร
อ่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ก็วันนี้นะครับมีโชว์พิเศษนะครับมาให้ทุกคนได้ฟังกัน
ใช่แล้วครับ
นะครับเพราะว่าพวกเราก็ซ้อมกันมาอย่างยาวนานนะครับตลอดทางที่เราเดินทางมานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับในคืนนี้นะครับก็ขออภัยไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าพวกเราก็อยากจะให้ทุกคนสนุกสนานกับพวกเราเนาะ
ครับผม ถูกต้อง
นะครับอยากฟังเพลงอะไรครับ เงียบ
ฮะ
มีใครแฟนคลับดิวบ้างครับ
โอ้โห เย้
แต่คือคือพอหาเป็นแฟนคลับดิวนี่เสียงดังมากแต่พอถามว่าอยากฟังเพลงอะไรอืม
อะไรนะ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 
คน
อะไรนะอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะ
ว้าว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 
แน่แน่แน่ เอาคนน่ารักคนน่ารักที่ไม่รัก
ไม่ไม่มันเป็นภาษาสื่อรัก ส่งมาให้ดิวคนเดียวไงพวกพี่ไม่เข้าใจ
อ๋อ ได้
คือ
ไม่
คือยังไงพวกเราวันนี้พวกเราก็มาสามคนนะครับยังไงก็มีเสียงกรี๊ดให้กับพวกให้ผมให้รุจกับป๊อปบ้างก็ดี
ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ได้อยู่แล้วใช่ไหมได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วสองคนนี้ได้อยู่แล้ว
อ่ะ
อ่า
อ้าววะมา
อ่า ครับผมเพลงแรก
วันนี้เราจะเริ่มด้วยน้องป๊อป
นั่ง ดันนั่งกลางไง
เอาป๊อปเลยเหรอ
ใช่แต่นั่งกลาง
เออเพราะว่านั่งกลางไงเพราะนั่งกลางไงต้องเริ่มก่อน
ใช่ครับ
เอาผมเลยเหรอ
คือไม่ได้หมายความว่าแบบว่าหน้าตาดีเลยที่สุดนะครับแต่เป็นเพราะว่าเนี่ยนั่งตรงกลางนะครับเพราะงั้นต้องคนแรก
โอ้ยพ่อรูปหล่อบุญทุ่ม
โอ้โหยังไม่ได้พูดเลย น้องป๊อปครับลุยแล้ว
ครับ
เพลงอะไรอ่ะ
อ่ะ เพลงนี้หวังว่าทุกคนคงจะร้องตามกันได้นะครับเพลงนี้ชื่อว่าดีอย่างไร
Yeah.
ปรบมือหน่อยแล้ว มา เมื่อไปจะคุยกับเธออยากคุยเรื่องราวที่เราโกรธก ต้องง้อกันเป็นประจำก็เธอไม่ฟังฉันบ้างเลยอยากบอกกันให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวใช้ไปรู้ไหมมันทรมานกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคยอยากถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร พี่รุธกับดิวช่วยร้องได้นะครับ ร้องด้วยกัน
ได้ครับ
อยากให้เรากลับไปเหมือนเดิมอยากให้รักกันด้วยความเข้าใจรู้ไหมมันนานเท่าไรที่ไม่มีใครเคียงข้างกัน ไม่มีคนที่คอยห่วงใยไม่ได้พบใครที่เคยผูกพันรู้ไหมฉันจะไม่ทนกับการไม่มีเธอต่อไป มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอีกครั้งจะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีว่าโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร ปีใหม่แล้วนะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดีๆกันเข้าไว้นะครับไม่อยากจะให้โกรธกัน
เราเห็นข้างหลังนะเมื่อกี้หลายคนร้องได้นะครับ ช่วยช่วยน้องป๊อปร้องหน่อย
มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคยจะถามคำที่เก็บไว้ ในใจของเธอมีความสุขไหม ฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม ฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีว่าโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร อืมโอ้ ที่เป็นอย่างนี้มันดีอย่างไร โอ้ ช่วยกลับมารักกันที ได้ไหม มันดี อย่างไร